7 เทคนิคที่ผู้นำควรจะต้องมีในช่วงวิกฤตนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด follow และกดหัวใจเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะคะ มีทั้งหมด 7 ข้อค่ะที่ผู้นำควรจะต้องมีในช่วงวิกฤตนะคะ จะมี Calm Confidence Communication Collaboration Community Compassion และ Cash ค่ะ ที่ผู้นำควรจะต้องมีในช่วงวิกฤตสำคัญมากๆเลยนะคะ ในข้อแรกค่ะ Calm ค่ะ ผู้นำในช่วงวิกฤตคุณจะต้องเป็นผู้นำที่มีความสงบนิ่งนะคะ ไม่ตื่นตระหนก เพราะไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือลูกค้าของคุณต่างก็ต้องการผู้นำที่สงบไม่ตื่นตระหนกเพื่อจะพาพวกเขาผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันค่ะ 2 ค่ะ ผู้นำจะต้องมีความ มั่นใจแล้วก็สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับทีมงานเองหรือกับลูกค้าได้เช่นกันนะคะ สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับทีมงานว่าเราจะผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากไปด้วยกันนะ และทำให้ทีมงานเห็นถึงการวางแผนแนวทางต่างๆ เพื่อที่จะผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไป และที่สำคัญต้องมีความมั่นใจ ต้องสามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ว่าบริษัทแต่ยังมีความยืนหยัดต่อไปจะไม่กระทบกับลูกค้านะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ Communication ค่ะสำคัญที่สุดค่ะ ผู้นำในช่วงวิกฤตจะต้องอดทนและหมั่นที่จะสื่อสารกับทีมงานในองค์กรเอง หรือสื่อสารกับลูกค้าด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ Collaboration ค่ะ ผู้นำในช่วงวิกฤตค่ะจำเป็นมากที่จะต้องสามารถที่จะคัดสรรทีมงานบุคลากรที่เก่งเหมาะสมกับตำแหน่งงานนั้นๆ และที่สำคัญจะต้องทำให้พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะสร้างผลงานนะคะ เพื่อให้บริษัทขับเคลื่อนผ่านวิกฤตไปด้วยกันค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ Community นะคะสำคัญที่สุดเราจะต้อง make sure ว่าเราเป็น unity นะคะ ในทีมนั้นกับองค์กรและผู้นำเราเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนฝ่าฟันผ่านช่วงเวลายากลำบากไปด้วยกันค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ Compassion ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ความเมตตาค่ะ แน่นอนว่าในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตก็จะมีปัญหาต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานไม่ได้ดั่งใจ ยอดขายไม่ได้นะคะสำคัญที่สุดค่ะ ผู้นำจะต้องใช้ความเมตตานะคะ ในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ Cash Cash is king นะคะ แน่นอนค่ะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้นำจะต้องหาเงินสำรองหรือให้บริษัทมีเงินสำรอง เงินสดให้มากที่สุด เพราะเราจะต้อง make sure นะคะว่าบริษัทมีเงินที่จะจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานสิ้นเดือนด้วยเช่นกันค่ะ หากมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ